ครับสมชายมาดี MC ศูนย์โค้ดนะครับ วันนี้พาเด็กๆไป กินข้าวอยู่กระท่อมปลายนานะครับ ไปแล้วครับ อ่ะ ไป
บายบ๊ายบาย
นะ สองตัวอยู่ข้างในรถขึ้นอยู่รอเลยรออยู่ในรถแหละ รออยู่ในรถแหละ
พ่อเปิดแอร์ให้นะ
เดี๋ยวครับ เดี๋ยวสตาร์ทรถก่อนไปนะครับ เดี๋ยวเราไป กินข้าวอยู่นากันนะครับ วันนี้เตรียมเสบียงอาหารเรียบร้อยแล้วครับ ขนมจีนน้ำยาพร้อม นะครับ นี่ฮะ มะละกอนะครับ เดี๋ยวไปตำส้มตำกินอยู่นู่นเลยนะครับนี่อะไร หม้อข้าวนะอันนี้เป็นหม้อข้าวนะครับอ่ะเดี๋ยวเรา ไปกันเลย น้ำก่อนครับไป let's go เราก็มาถึงแล้วนะครับ
ลงหวะ
มาถึง
หนูไม่ลงนะ
นาแล้วนะครับมาถึงเถียงนาแล้วนะ
จะลงแล้วเนี่ย
นี่ลงทางยายนี่เลย
ครับ ปิดรถไป มาแล้ว
ลงทางยายนี่เลย
ไอ้รั่ว
ใจลูก
ถึงนาแล้วครับเก็บเอาเสบียงออกไปวะ
เอา
ถึงเถียงนาแล้วนะครับ เถียงนาของคุณป้า
เพื่อนเอาของลงเลยบอก
วันนี้เรามากินข้าวอยู่นากัน
เอาของลงเลยนะไว้ทำไม
มีสระน้ำด้วยนะครับ มีสระเลี้ยงปลาด้วยนะครับ นี่ครับเลี้ยงปลา
ของเด่นนู่นเดี๋ยวไปเลย
หลากหลายชนิดนะครับ ธรรมชาตินะครับห้อมล้อมไปด้วย ทุ่งนา นะ มีกระท่อมนาแล้วก็มีป่าไม้นะครับ อยู่ฝั่งทางนี้นะ วันนี้จะมากินส้มตำอยู่นี่ครับ นี่ครับเจ้าของนาครับสองท่าน ปลูกกระท่อมอยู่ ที่ปลายนา
มีโควิด
นะครับ
อยู่อัน
มีขนมด้วยครับ
ยายตัวตรวจกู
กินขนมก่อน
จบตัวสาเก้า
ปลาก็อยู่ตรงนี้
วันนี้จะปลูกอ้อยวันนี้
ปลูกอ้อยเลยครับ ปลูกอ้อยรอฝนนะครับ วันนี้น่าจะฝนนะวันนี้นะครับ เป็นร้อนอบอ้าว อ๋อขนเสบียงมาแล้วครับ
แน่เธอบนกั้ว เอากาแฟมากินไหมล่ะ
นี่ฮะ
เอา
บรรยากาศนะครับ ธรรมชาติของ
ยายวันไหน
ท้องไร่ท้องนานะครับ
ไอ้เตะไปโดดเลย
อากาศร้อนๆก็มา หนีร้อนจากบ้านนะครับ มาพักอยู่เถียงนา กินข้าวเที่ยงอยู่นี่นะครับ ร้อนๆหน่อยก็โดดสระนะครับ สระเลี้ยงปลาเลี้ยงปลาแบบผสมผสานนะครับ
เนี่ยไปใหม่วันละ
แกของเล่น
เอ้ยแน่สนอเอละคงจุดไร
ตัวเล็ก กำลังหาของเล่นอยู่ครับมาเล่นอยู่นี่
โอ้ย
อ่ะ
กูจุ่มไปกระเดียจา แอม กูกินยาเลย ตอนนี้
แอม
อุปกรณ์การชงครับกาแฟ
น่าละของอายุแล้ว
มีครบมีครบ
เน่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 เปลตัวเปลตัว
นะฮะ ผู้บ่าวนอนเปลครับ
โอ้โหคือจูนั่ง มันจะปัดอุดมก็พื้นนะ
ร้อนๆก็กลิ้งลงนะครับร้อนๆก็กลิ้งลงสระนะ
น่าพูดไอ้กูดู น่าขยะบังบู เอออันโบ
นี่ครับก็เป็นบรรยากาศนะครับ ของท้องไร่ท้องนานะครับบ้านเรา นะครับนี่ ก็เจ้าของนาก็กำลังเตรียม ที่จะปลูกอ้อยนะครับ เป็นอ้อยคั้นน้ำนะครับ ปลูกอ้อยตรงนี้นะฮะ มันก็เป็นนา
ไปไอ้ส้ม
นู่นถึงนู่นต้นไม้ใหญ่ทั้งนู่นนะเห็นไหม ที่ต้นไม้ใหญ่นู่น นู่นนะฮะสุดนู่นนะ39 ไร่นะครับตรงนี้39 ไร่ วันนี้มากินข้าวอยู่นานะครับจะมีอะไรเมนูวันนี้มีอะไรนะครับเดี๋ยวติดตามกันครับ
นี่ก็ย่างปลาย่างปลาสับ
ย่างปลาสะด้วยครับ
โอ้ยแต่รู้จังเลยวันนี้
ลูกชายขนสาดมาแล้วครับ
โดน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 
ใบปูเล่น
กันอยู่แล้วอ่ะ แม่จะกูแก่บนแน่แน่เลยเฮ้ยเนาะเดี๋ยวยายจะไปเอารถไปไว้อยู่นู่น
อุ้ยทำไม ได้แล้วมาพูด
ปูนี่นี่ปูนี่นี่
ตรงนี้
อ่ะปูตรงนี้นี่
มันก็จะ
นี่ไง ปูดีๆปูดีๆ
ไม่น้อยระวังเหยียบเจ้าขวา
ปูนั่งเล่นนี่
หมูมันไปเยอะ ใครจะช่วยป้าปลูกอ้อยนี่
หมู
หมูบอก
ค่ะไม่น้อยแหละ
รู้เลย ปูเลยตรงนี้เย็นอยู่ พูดเลย ทาง เอ็มบอกว่าเออคะแนนตุเสือคะแนน
นะครับตอนนี้
ใหญ่เลยเยอะเลยนะนี่
เยอะก็ไม่ต้องเอาเยอะเอาไว้กินตอนเย็นด้วยหาเยอะ
เริ่ม ตำแล้วครับ
ตำด้วยนัวด้วยแซ่บด้วยแซ่บๆนัวๆจ้าใครมาจ้าขนำจ้าวะ
ไม่ใช่ด้วย
ที่กระโดดจุบขนำจะจ้าทำไมกัน
กวาดเด้อวะ ปลากินกวาดเด้อกวาดเด้อจ้าละกวาดเด้อ
ก็แม่กะ นี่ไงกินแก่
ไม่ได้
นี่ฮะปลาปิ้งปลา
และเราคงจะดงเพื่อง่า เสร็จแล้ว
ปิ้งก็ เรียบร้อยแล้วครับ 3ตัวครับกับอีก1หม้อแกงใหญ่ครับ
จ้า
เสียงฟ้าร้องมาแล้วนะฮะ
ยายจะกินขนมก่อน
กินข้าวท่ามกลางสายฝน
เห็น ยายก็ ทวดก็ทำอันนี้
ครับมืดมาแล้วครับวันนี้มาถ่ายคลิป มืดมาเลยครับ ก็น่าจะตกอยู่นะครับ วันนี้น่าจะตกอยู่ได้จะได้น้ำอยู่ครับ ขอให้มา
ไม่ท่วมบ่
ทางแรงๆก็แล้วกันนะครับ มาเต็มที่เลยนะครับ
หนูจะปลูก
ถ้าตกรถจะลงไป ในนาได้หรือเปล่าก็ไม่รู้นะ มันก็แบกขึ้นมาครับ ตอนนี้อาหารต่างๆก็
ใจด้วยนั่นแหละหมดเลย
เอาซอยเทนั่นนะ
ได้แล้วนะครับ ทางนู้นจวดแล้วนะครับอันนี้อะไรครับ
เหลืออยู่
อันนี้
จานเลย
ขนมจีนครับขนมจีน
ขนมจีนจ้า
ขนมจีนเอาก่อนสัดก่อนเลยครับ
กินน้ำยาตีนไก่
เจ้านี้กินดี
<laughs> นี่ส้มตำ
ตอนนี้กินแซ่บกินนัว
น้ำจีนน้ำยาตีน
ตีนนะ
โอ้ยเรากินทำไมน้ำแข็ง
เจ๊
กินคนเนา
เออ
แล้วอีมัวมัว
ะ
มีอย่าบ่อยไหมอยู่นะ
นั่นนั่งมาที่ใส่เนาะ
มีอยู่นะ
ไม่ต้องคือของไม่เถอะเนี่ย ใช้จานเอาต้องกระจาน โดยเตียคือทำไมเอวองค์กรโดยจะถูก โดยจานที่ไหน ไอ้บัตรหนึ่งบ่ เอาใครเอา ตัวจานต้องบันแน่
จำจ่าเดลมีเอ้ยตูบอยอากามัวได้มี
อันน่ะตอนแรกนับจูใจเนี่ยหุ่นเสือต่อฟีเปล่าต่อปาก
จ่าแล้ว
ถ้าบางวันเรากับเพื่อเรียกตอนแรก
มองจัดเหาะละหกอยู่กับมอง
ต้องใครเอาโดยจู้เอาไปอันใหม่บันแน่
เออมาแล้วเออ
ต้องเลย
ก่อนให้จ้าอยู่
โทรศัพท์ ใครเอ๊ะเนี่ยอ้ำเอาโดยจำไอ้บ้านนะ
ใช้ไปจานนั่ง ต้อง
ใครจะ
มาแล้วครับเสียง
มาแล้ว
ครับเสียง
ไก่จะกินไอ้ไก่จะกินจานไหนไก่
โอ้ห้ามลือ
ไก่กินข้างล่างใช่ไหม มันจะข้างล่างหรือข้างบนไก่
ข้างล่าง
ถ้าข้างล่างคือแอร์การในออนไหม
ไงก็ให้หิว
มีสองสำรับ ข้างบนกับข้างล่างครับ
สำหรับเด็กกับสำหรับผู้ใหญ่
สำหรับเด็กก่อนครับ
อันนี้สำหรับ
วัยรุ่น
ลบ
วัยรุ่นเขามี
มาก่อนแล้วป้าตามป้า
ปลา
กิน
ปิ้ง
กินเลย
สองคนเอาวัยรุ่น
ชาหนักมวยเลย
เป็นไงดี ของใครดิ
ไอ้ที่ก่อน
ของเราบอกมายาย
ส่วน
พวกเราน่ะแหละ
ผู้สูงอายุอยู่ข้างล่างกับเด็กน้อย
ของเราไม่ได้
ตอนนี้จะเริ่มแล้วนะครับ
เราเป็นเจ้านะเจ้าจะนะมี
กินข้าวบ่ายนะครับไม่ได้กินข้าวเที่ยงนะปกติจะมากินข้าวเที่ยงอยู่นะครับแต่
หอมฝนแล้วหอมฝนแล้ว
ยังไม่พร้อมนะครับ ก็
จ่าจอดมวย
ซัดไปบ่ายเลยครับ
จ่าเยอะจ่าเยอะ
บ่าย 2 โมง 3 โมงแล้วฮะตอนนี้
มา
อย่าตก
ทีนี้อ้ำบอก
เร็วๆมากิน
นั่งกินครับ
ตัวเนี่ย
เดี๋ยวฝนจะตก
มัว
ขอบคุณเจ้าของนาครับผมที่ ต้อนรับเต็มที่ครับ ปลาตัวใหญ่ๆนะครับ
นอกจากของกินดี
มาเป็นกิโลเลยครับ
อาจารย์จะนัดไปดงจ่าขนม งาไปก็นึงบัดยาลืมเนื้อ
มา
เนาะ
ลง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 
อยากกินน้ำด้วย
ไป
มาเร็วมาเร็ว
คนเอาสิคะคุณลูกขาอันนู้นตัวใหญ่ดิ
มามาเดี๋ยวตักโคกให้กิน
เอาน้ำโค้ก
ไปนั่งไปนั่งอยู่ใกล้
แข่งข้างมันเนี่ยพอเจ้าพอแค่
กินข้าวกับน้อง
ตอนนี้
นั่น
ลงมือแล้วครับผม ลงมือแล้ว
กินสองคนเลยอ่ะ
ครับมีเรียกน้ำย่อยหน่อยนิดนึง น้ำย่อยหน่อยนิดนึงครับ
แบบนี้เลย
พอได้กินข้าว ลื่นคอหน่อยครับ
เอามาแพง
อ้าวจัดเลยครับจัดเลยครับ ลงเลยครับ นี่ก็เป็น
ปาก
อีกหนึ่งวันนะครับ ที่ได้พาเด็กๆนะครับมา กินข้าวนอกบ้านอากาศร้อนอยู่ในบ้านครับ ก็ต้อง หลบอากาศร้อนนะครับ มาพักผ่อนที่ ปลายนานะครับ กับญาติพี่น้องนะครับ วันนี้ เจ้าของสระนะครับนู่นนะฮะใส่เสื้อสีส้มแหละ ครับสีเขียว ก็ต้องบอกกล่าวด้วยนะครับ เวลาจะกินข้าวก็ต้องนี่ฮะเส้นก่อน ผีสางนางไม้นะครับ มากิน
มาตรงนี้เลย
ครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์ครับกด
น้ำไม่หมู
Subscribe ครับติดตามนะครับ กดถูกใจให้กับช่องของเราด้วยนะครับ ช่องสมชายมาดี MC 0โค้ดก็เป็นช่องบ้านๆนะครับ หลายอย่างนะครับมันจะเป็นช้างวิถีชีวิตนะครับ ความเป็นอยู่นะครับของชุมชน ชาวกวยวัฒนธรรมต่างๆนะครับ นะฮะชีวิตแบบบ้านๆนะครับ มานะครับมากินข้าวนำกันครับ พี่น้องโจทย์นำกันครับ เชิญทุกท่านนะครับ นะฮะแล้วพบกันใหม่ในคลิป